ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาดูกันแบบ random นะ เป็นการดูในพลังงานรวมภาพกว้างภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับโอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ โชคดีที่คุณจะได้รับแบบไม่คาดฝันภายในครึ่งปีหลังนี้ หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ โชคดีที่คุณมีโอกาสได้รับแบบไม่คาดฝันภายในครึ่งปีหลังนี้จะเป็นอะไรได้บ้างนะ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห5ดาบ Five of Swords 8ไม้เท้า Eight of Wands ความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้วนะครับ2ถ้วย Two of Cups เอ้ยโชคดีด้านมิตรภาพหรือเปล่าจะเจอคนที่น่ารักเจอคนที่คู่ควรแม้แต่ได้คู่อ่ะในบางท่านนะครับ มาดูกันต่อนะ โอ้โห The World หายห่วง ดวงดีแน่นอน The World ออกมา The World ดีงามเทียบเท่า The Sun เลยนะครับ ไพ่สวยวันนี้ โอ้โหเด็กถือดาบ Page of Swords ปัญหาที่มีอยู่จะคลี่คลายได้แน่นอนคุณจะแข็งแกร่งมากขึ้น2เหรียญ Two of Pentacles ใครมีปัญหาการเงินคุณจะฟื้นตัวได้นะครับ5เหรียญ Five of Pentacles ระวังความกังวลใจในเรื่องที่ยังไม่เกิดหรือการยึดติดอยู่กับปัญหาเก่าๆนะ สิ่งดีๆกำลังมา ชัดๆ3ไม้เท้า Three of Wands มองไปข้างหน้าเพื่ออนาคตที่ดีกว่า นะครับ โอ้9ไม้เท้า Nine of Wands ความเจริญก้าวหน้าของคุณคุณต้องทำเองนะ แต่ดูแล้วจะมีตัวช่วยที่ดีแน่นอน โอ้โห The Devil มีโอกาสมีความสุขความสำเร็จมากขึ้นแต่อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาขยายความให้ฟังกันนะ โชคดีที่คุณจะได้รับแบบไม่คาดฝันครึ่งปีหลังนี้โดยประมาณนะครับเริ่มจาก ถ้าคุณมีภาระใดๆมีความกังวลใจใดๆคุณสามารถปล่อยวางได้ก็จะดีถ้าปล่อยวางความสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปได้จะดีชีวิตจะเบามากขึ้นนะครับช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีภาระทางใจบางอย่างที่ไม่ได้เป็นภาระสำคัญมากมายแต่คิดเอาเองว่าสำคัญหรือไปกังวลว่ามันจะต้องสำคัญกับชีวิตอะไรอย่างนี้ทั้งที่จริงๆแล้วสามารถปล่อยวางได้ลองทบทวนดีๆนะครับ ชีวิตกำลังอยู่ในขาขึ้นนะช่วงเนี้ยชีวิตคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นโอเคมันอาจจะไม่เห็นผลปุ๊บปั๊บฉับพลันวัน2วันเดือน2เดือนเห็นผลบางคนอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีกว่าจะเห็นผลที่ดีขึ้นแต่มันจะค่อยๆดีขึ้นช้าๆแบบนี้ความก้าวหน้ามาของ8ไม้เท้ามันชัดเจนมาก แล้ว2ถ้วยมาขนาดเนี้ยทำนายได้หลากหลายความหมายอย่างแรกที่ผมมองเห็นคือคุณมีดวงได้กัลยาณมิตรที่ดีได้เพื่อนที่ดีได้คนร่วมทางชีวิตที่ดีไม่ว่าจะมาในสถานะอะไรถ้าอยากได้เพื่อนจะได้เพื่อนถ้าอยากได้หุ้นส่วนจะได้หุ้นส่วนหรือบางท่านอยากได้คู่มีโอกาสได้คู่ไพ่2ถ้วยไพ่กัลยาณมิตรไพ่เนื้อคู่คุณมีโอกาสเจอคนดีเข้ามาในชีวิตนะครับ และ The World มาขนาดเนี้ย The World เป็นตัวแทนความสำเร็จทั้งปวงนะคิดฝันอะไรอยากได้อะไรก็จะได้ตามนั้นเลยถ้าไม่เกินกำลังไม่เกินวาสนาแล้วก็ไม่เกินความที่จะเป็นไปได้นะครับฝันบางอย่างโอเคเรามีสิทธิ์ฝันแต่บางอย่างถ้ามันไกลมากๆไกลลิบลับลิบลับบางทีก็อาจจะต้องลดลงมาหน่อยเพื่อความเป็นไปได้ในเวลาอันสั้นมากขึ้นประมาณนี้แต่ The World มาก็ต้องทำนายว่าสำเร็จนะไม่ว่าจะคิดการใดอยู่ก็แล้วแต่บางท่านที่มีความประสงค์อยากติดต่อสื่อสารทางไกลกับต่างประเทศหรือทำงานที่ต้องติดต่อผู้คนมากมายก็มีโอกาสดีนะครับ จากนี้ไปแล้วก็โดดเด่นช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปคุณจะมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองขึ้นอย่างประหลาดที่ผ่านมาถ้าคุณไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเองหรือมีความวิตกกังวลต่างๆนานาครึ่งปีหลังนี้เป็นต้นไปคุณจะมีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้นกล้าที่จะยืนหยัดในความเป็นตัวตนของคุณมากขึ้นแบบนี้ซึ่งแน่นอนว่าพอกำลังใจดีแล้วอะไรมันก็ดีขึ้นนะครับระวังนิดเดียวระวังเรื่องความ กังวลปัญหาในอดีตหรือการจำฝังใจสิ่งเก่าๆหรือมีปมบางอย่างที่เขี่ยไม่ออกสะกิดไม่หลุดแบบนี้แล้วทำให้มันรบกวนจิตใจอยู่คุณพยายามถามตัวเองเยอะๆว่าที่ผ่านมาเจอปัญหาอะไรใช่ปัญหาจริงหรือไม่ปล่อยวางได้หรือไม่แบบนี้นะครับเพราะที่จริงแล้วคุณอาจจะพบว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตใดๆเลยถ้าคุณเลือกที่จะปล่อยวาง มันชัดเจนเลยว่าคุณจะมีโชคดีมากขึ้นเรื่อยๆอย่างน้อยที่สุดถ้าใครมีปัญหาชีวิตอยู่ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่คุณจะปรับสมดุลชีวิตจัด balance ชีวิตได้ดีขึ้นใบนี้ถ้าทายตรงๆถ้ามีปัญหาการเงินคุณจะหมุนเงินหมุนเวียนมีเงินหมุนเวียนได้มากขึ้นดีขึ้นมีความสุขสบายลืมตาอ้าปากขึ้นได้บ้างนะครับพอได้หายใจหายคอบ้างแต่ถ้าคุณไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินใบนี้บ่งบอกว่าชีวิตคุณจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นอะไรที่มากเกินไปอะไรที่น้อยเกินไปจะกลับมาเข้าที่เข้าทางได้สมดุลชีวิตที่ดี ขอให้มองไปข้างหน้าการมองไปข้างหน้าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดที่จะเติบโตไปได้อย่างมั่นคงยั่งยืนนะครับช่วงเวลาที่ผ่านมาจนถึงนาทีนี้เลยที่คุณได้ดูคลิปนี้เป็นไปได้ว่าคุณยังคงกังวลปัญหาเก่าดังที่กล่าวไปแล้วกังวลปัญหาเก่าทั้งที่มันอาจจะไม่ใช่ปัญหาเลยก็ได้มันอาจจะเป็นแค่สิ่งรบกวนจิตใจเล็กน้อยเท่านั้นแล้วคุณไปคิดเอาเองว่ามันคือปัญหาถูกไหมครับถ้าคุณปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นได้แล้วมองไปข้างหน้ามองไกลๆวางแผนอนาคตชีวิตตัวเองให้ดีเป็นทีละขั้นตอนตาม step ไปเลยว่า ปีนี้จะทำอะไรปีหน้าจะทำอะไรปีถัดไปต่อไปจะทำอะไรอีก5ปี10ปีเราสามารถวางแผนระยะไกลไว้ได้เรายังไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นแต่เราสามารถวางภาพฝันภาพแผนงานของเราไว้เพื่อให้เห็นภาพรวมภาพกว้างว่าชีวิตฉันจะดำเนินต่อไปอย่างไรแบบนี้นะครับใครจะมาว่าฝันไกลฝันเพ้อเจ้ออะไรอย่าไปใส่ใจคนอื่นไม่ใช่ตัวเราไม่มีใครรู้ใจเราดีกว่าตัวเรานะครับแม้แต่การดูดวงนี้ก็เป็นเพียงแนวทางที่แนะนำเท่านั้นส่วนการปฏิบัติคุณต้องเอาไปทำเองนะครับนะที่ผ่านมาถ้าใครมีปัญหาที่ยืดเยื้อยาวนานมามันอาจจะยังคงต้องสานต่อไปอีกสักพักอาจจะต้องใช้เวลาแก้ไขแต่ขอให้เชื่อว่ามันจะดีขึ้นนะอะไรก็แล้วแต่ที่ทำมาเป็นระยะเวลายาวนานมันจะดีขึ้นอ้อเดี๋ยวเกือบลืมใบนี้ยังบอกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าโครงการระยะยาวจะดำเนินไปได้ด้วยดีแม้จะเหนื่อยตอนนี้แต่ความเหนื่อยจะได้รับผลตอบแทนดีในอนาคตนะครับ แล้วก็มี Devil ออกมาใบนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าคุณจะมีความสุขความเจริญมีความเรียกว่าลันลามากขึ้นนะอาจจะมีกิเลสในใจตัณหาในใจเพิ่มขึ้นนี่ทำนายตรงๆตามความเป็น Devil ใบนี้ไม่ได้น่ากลัวอะไรมันเป็นไพ่มิดีมิร้ายถ้าคุณมีฐานะดีขึ้นบางทีคุณอาจจะมีความอยากได้ของแพงๆอยากใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์หรูหราแบบนี้ซึ่งเป็นตัวแทนของ Devil ตัวแทนของกิเลสใบนี้เขามาเตือนว่าถ้าชีวิตสุขสบายขึ้นอย่าประมาทในการใช้ชีวิตประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับไม่ต้องกลัว Devil นะบริหารจัดการชีวิตให้ดีควบคุมกิเลสในใจได้คุณจะมีความสุขทั้งทางวัตถุทั้งทางโลกทั้งทางธรรมอะไรก็แล้วแต่ balance ชีวิตให้ดี keyword สำคัญอยู่ที่การ balance ชีวิตให้ดีถ้าคุณ balance ชีวิตได้กิเลสในใจทำอะไรคุณไม่ได้คุณจะมีความสุขเรียกว่าตามอัตภาพตามสมควรสุขจะล้นเลยนะครับประมาณนี้นะ Devil ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับนะมันก็แค่กิเลสตัณหาเขามาเตือนว่าระวังเวลามีความสุขอย่าประมาทเกินไปเท่านั้นเองยังไงก็แล้วแต่กลับมาที่2ใบนี้นะ2ถ้วยกับ The World ออกมาคู่กันขนาดนี้ไม่ได้ออกบ่อยๆคุณจะมีโชคดีเข้ามาแน่นอนทั้งเรื่องส่วนตัวการงานการเงินความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลไม่ว่าจะสถานะใดก็แล้วแต่2ถ้วยกับ The World การันตี2ใบนี้ออกมาไม่เคยผิดหวังนะครับประมาณนี้พลังงานณวันนี้บ่งบอกแล้วว่าดวงคุณกำลังดีขึ้นแล้วก็ครึ่งปีหลังนี้คุณมีโอกาสโชคดีถ้าคุณยึดมั่นอยู่ในความถูกต้องใช้ชีวิตตามปกติไม่โลดโผนหรือไม่ไปทำอะไรเสี่ยงๆที่ไม่ควรคุณจะมีความสุขความเจริญได้ตามอัตภาพแน่นอนนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมหรือไม่หรือมีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โห Strength สบายใจได้ใบนี้สาวแกร่งกับสิงโตน่ารักออกมา Strength ตัวแทนของ ความสุขความเจริญความเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายตีความแบบนี้ก็ได้สิงโตที่ดุร้ายแต่ว่าอยู่ในอ้อมกอดของหญิงสาวเชื่องเลยตามภาพไพ่ยิปซีเป็นการสื่อสารโดยตรงตามภาพใบนี้ตีความได้ชัดๆคือปัญหาทั้งหลายคุณจะเอาอยู่เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายปัญหาที่มีจะคลี่คลายและมีโอกาสที่คุณจะพบความสุขความเจริญได้โอเครับไว้นะครับดวงดีแล้วนะขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ